โรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ขอรายงานผลการดำเนินงานเพื่อเข้ารับการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2564 ดังนี้ โรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์มีวิสัยทัศน์คือ เป็นโรงเรียนกุลสตรีชั้นนำด้านคุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีทักษะในศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างหลากหลาย ทั้งด้านความรู้ คุณธรรม และทักษะชีวิต จัดทำแผนกลยุทธ์สอดรับกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ บนพื้นฐานของนโยบายของต้นสังกัด จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และภาวะคุกคามของโรงเรียน โดยเฉพาะในส่วนของโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุ้มครองเด็ก โรงเรียนมีรูปแบบการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยระบบ Summer System โดยมีวงจรคุณภาพ PDCA เป็นกลไกในการขับเคลื่อน ครอบคลุมทุกขั้นตอนการทำงาน ในด้านระบบสารสนเทศ โรงเรียนมีฐานข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยครูที่ปรึกษาเป็นผู้กรอกข้อมูลผ่านระบบ DMC และจัดทำแฟ้มประเมินระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการสรุปประเมินทบทวน และส่งต่อข้อมูลจากครูที่ปรึกษารุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง มีสารสนเทศ ผลการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนทุกคนได้รับการดูแล มุ่งพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามความถนัดความสนใจ ความสามารถ เต็มตามศักยภาพผ่านการจัดกิจกรรมชุมนุม และแผนการเรียนที่หลากหลาย ครูที่ปรึกษาให้ความดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ตามแนวทางของอัปสรดีไซน์ ซึ่งเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นักเรียนร้อยละ 100 ได้รับการดูแลช่วยเหลือจากครูที่ปรึกษาให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถปรับตัวอยู่ในโรงเรียนและสังคมได้อย่างมีความสุขภายใต้นวัตกรรมครูแคร์ โดยมีวงจรคุณภาพ PDCA เป็นกลไกในการขับเคลื่อน ครอบคลุมทุกขั้นตอนการทำงาน นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต คุ้มครองตามรูปแบบหรือวิธีการที่เหมาะสม นักเรียนจึงมีปัญหาด้านพฤติกรรมลดลง โดยใช้นวัตกรรมคุณธรรมชั้นเคลื่อน 6 ระดับ ก่อให้เกิดพฤติกรรมเชิงบวก สามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข ทางโรงเรียนมีมาตรการและวิธีการป้องกันจากสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย และกำหนดให้ครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านร้อยละ 100 โรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์มีภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนที่เป็นหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีการประสานความร่วมมือในการส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งดูแลและช่วยเหลือปกป้อง เสริมสร้างทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยภายในโรงเรียน ร่วมประเมิน พร้อมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจซึ่งกันและกัน การทำงานของภาคีเครือข่าย เปรียบเสมือนฟันเฟือง ขับเคลื่อนโรงเรียนในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้บรรลุเป้าหมายด้านต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงขึ้น โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการในการนิเทศติดตาม การเข้าแถว และจัดกิจกรรมโฮมรูม มีการนิเทศติดตามเป็นประจำสม่ำเสมอ ด้วยกระบวนการ Coaching and Mentoring ระบบพี่เลี้ยง และให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เพื่อให้ครูที่ได้รับการนิเทศได้ปรับปรุงแก้ไขโดยใช้หลักกัลยาณมิตร ผลการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ปีการศึกษา 2561 ถึง 2563 นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มช่วยเหลือมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ผลการประเมินตนเองภายในสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน อยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนที่ได้ระดับ 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 75.91 คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนที่ได้ระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 77.76 นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือป้องกัน คุ้มครอง แก้ไขและพัฒนาตามศักยภาพ ผลจากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือปกป้อง คุ้มครอง แก้ไข และพัฒนาตามศักยภาพทุกคน จากการดำเนินงานภายใต้นวัตกรรมครูแคร์ ส่งผลให้นักเรียนมีความปลอดภัย และเรียนจบตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ในนามโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณค่ะ